พวกเราวงดนตรีลูกทุ่งโรงเรียนระยองวิทยาคมปากน้ำพร้อมที่จะทำการแสดงแล้วค่ะ ขอเสียงปรบมือเป็นกำลังใจให้พวกเราหน่อยได้ไหมคะ
ผู้สาวเอ๋ย เจ้าไปอยู่ไสน้อ ฮู้บ่ว่าอ้ายคิดฮอดเจ้าหลายหลาย
เบิกท้องฟ้า คิดถึงอุบลบ้านแฟน ไม่พบแม่ตาซ่อนแลนบ่เห็นหน้าแฟนมาแล้วตั้งโดน คิดฮอดทุนหัวแม่พุ่มดอกบัวเมืองอุบล แห่เทียนพรรษานั้นเจอหน้ามนแต่สาวอุบล ก็เงียบหาย ห่างไกลควันอ่อนบ่าวยโสธรโศกสัน โอ้สาวเมืองดอกบัวบานยามร้างห่างกันพี่แสนหวั่นไหว ส่วนพระยาแทนเสียงบั้งไฟแสนกับพี่ชายเจ้าลืมแล้วบ่แม่ช่อพักไทย ความหลังบั้งไฟ ยโส ธร แก่งสะพือเคยเที่ยวด้วยกันสงกรานต์ผ่านมา ท่าเรือและหาดสวนยางล่องเรือลำมูลชมคูนเหลืองอ่อนพาเธอเที่ยวแถบท่าแต้มโขงเจียมเมืองสิรินธร เคยได้พาควันอ่อนดูโขงสีปูนเชื่อมมูลสี พรามเมื่อมองฟ้า มนคิดถึงหน้ามนยิ่ง เลยจนพ้นพรรษาแข่งเรือเห็นหน้าแฟนพี่แสนว่า กลับมายโส มานั่งโศกา อยู่หน้ากลางเมื่อมองเมฆฟ้าสีมนต้นกลางคิดถึงโฉมงาม เมืองดอกบัว แก่งสะพือเคยเที่ยวด้วยกันสงกรานต์ผ่านมาท่าเรือและหาดสวนยางล่องเรือลำมูลชมมูลเหลืองอ่อนพาเธอเที่ยวแถบท่าแต้มโขงเจียมเมืองสิรินธร เคยได้พาควันอ่อนดูโขงสีปูนเชื่อมมูลสี พรามเมื่อมองฟ้ามนคิดถึงหน้ามนยิ่ง เลยจนพ้นพรรษาแข่งเรือเห็นหน้าแฟนพี่แสนว่า กลับมายโส มานั่งโศกา อยู่หน้ากลางเมื่อมองเมฆฟ้าสีหม่นต้นกลางคิดถึงโฉมงาม เมืองดอกบัว
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวธนชพรยิ่งกว่าชาติ วันนี้ถือเป็นอีกหนึ่งความภาคภูมิใจของพวกเรา ที่ได้ร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณในการอนุรักษ์บทเพลงลูกทุ่งอันเป็นเอกลักษณ์และวัฒนธรรมไทย ในการแข่งขันวงดนตรีลูกทุ่งเฉลิมพระเกียรติสพฐสานต่อมรดกไทย และสำหรับบทเพลงแรกที่ผ่านไปนั่นก็คือบทเพลงช้ำรักจากอุบลจากศิลปินต้นฉบับโดย คุณสิทธิพรสุนทรพจน์ถ่ายทอดโดยน้องอ้นนายชนะชัยคุณศักดิ์นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาที่ 4 โรงเรียนระยองวิทยาคมปากน้ำและสำหรับบทเพลงต่อไปพวกเราขอนำเสนอบทเพลงลูกทุ่งที่มีจังหวะสนุกสนานเร้าใจนั่นก็คือบทเพลงคิดถึงบ้านเกิดจากศิลปินต้นฉบับโดยคุณสังทองศรีใส บทเพลงลูกทุ่งที่พวกเราคัดสรรมาให้ท่านผู้มีเกียรติทุกท่านนั้น เพื่อใช้แทนคำขอบคุณที่ท่านผู้มีเกียรติทุกท่านร่วมเป็นแรงเชียร์แรงใจให้กับพวกเราเสมอมาณโอกาสนี้ขอเชิญทุกท่านรับชมรับฟังได้แล้วค่ะ
สายลมโบกริ้วโบกริ้วพัดปลิวละลอง คิดถึงอู่ทองที่เคยนอนหัวใจวายหวั่นจากมาหลายปี จากที่จังหวัดสุพรรณ จระเข้3,000ถิ่นนั้นที่ฉัน มา ดินแดนถิ่นนี้ถิ่นนี้ ยิ่งมีใต้ ตา วัดโพธารามยังจำสวยงามสง่า หลวงปู่เพียรดีเป็นที่สักการะบูชา รู้กันทั่วหน้าหากว่าใครไปจระเข้3,000วัดโพธาราม ยังจำมองเห็น ตอนเด็กวิ่งเล่น ลมเย็นวิ่งเล่นที่นั่น หลวงปู่คุ้มครองได้เป็นนักร้องสุพรรณ อยากไปกราบท่านไปกราบรูปปั้นอีกที ขอพรอีกครั้งให้โด่งดังเหมือนเมื่อครั้งก่อน หลวงปู่ช่วยวอนขอพรให้ดังอีกที ช่วยเสกคาถา ให้แฟนเมตตาปราณี หลวงปู่ช่วยทีช่วยทีศิษย์วัดโพธาราม วัดโพธาราม ยังจำมองเห็น ตอนเด็กวิ่งเล่น ลมเย็นวิ่งเล่นที่นั่น หลวงปู่คุ้มครองได้เป็นนักร้องสุพรรณ อยากไปกราบท่านไปกราบรูปปั้นอีกที ขอพรอีกครั้งให้โด่งดังเหมือนเมื่อครั้งก่อนหลวงปู่ช่วยวอนขอพรให้ดังอีกที ช่วยเสกคาถา ให้แฟนเมตตาปราณี หลวงปู่ช่วยทีช่วยทีศิษย์วัดโพธาราม
สุดท้ายนี้พวกเราวงดนตรีลูกทุ่ง โรงเรียนระยองวิทยาคมปากน้ำ ขอกล่าวคำว่า ขอบคุณและสวัสดีค่ะ